เมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ทางบริษัท มาสด้าเซลส์ ประเทศไทย จำกัด ได้เปิดตัวกระบะใหม่ปรับโฉม Mazda BT50 ภายใต้คอนเซปต์ Zoom Zoom โชว์สมรรถนะและเทคโนโลยีล้ำอนาคต ณ มูนสตาร์สตูดิโอ ลาดพร้าว 80
Certainly play an important role in achieving our target.
วันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ การตลาดที่จะนำเข้าไปสู่การกลยุทธ์ที่เราจะเข้าไปให้ถึงเป้าหมาย
Come fly far away. Your worries away. Come shine there with me. I'm fine and free. Zoom, zoom, zoom. Zoom, zoom, zoom.